ดูกันต่อ ประเด็นหนึ่งซึ่ง พรรคเพื่อไทย สัญญาไว้ตั้งแต่เริ่มตั้งรัฐบาลเองว่าวาระแรก แก้รัฐธรรมนูญ โดยทำประชามติ ให้มีสสรยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับใช่ไหมน้องใบ
ค่ะ
แต่ต่อมา รวมไทยสร้างชาติก็บอก no อย่าไปแตะต้องหมวดพระมหากษัตริย์ บางพรรคการเมืองก็บอกอย่า อย่าไปแตะต้องหมวดกฎเกณฑ์เรื่องปราบโกง โดยเฉพาะเรื่องอายุความคดีทุจริตทุจริตเรื่องการพิจารณาคดีลับหลังจำเลยอย่างนี้เป็นต้น เมื่อวานนี้ ก็มีประเด็นที่กลุ่ม จะเรียกว่าอะไรน้องไบร์ท กลุ่มประชาชนร่างรัฐธรรมนูญที่เข้าไปรวบรวมรายชื่อเดิมตั้งเป้าไว้ห้าหมื่นได้มาสองแสนกว่า
อ๋อ ค่ะ
ไปที่พรรคเพื่อไทย ไปที่พรรคเพื่อไทยและหมอชลน่านลงมา
อืม
ระบุ ขอให้พรรคเพื่อไทย จัดทำประชามติรัฐธรรมนูญด้วยคำถามที่ไม่มีเงื่อนไขอย่ามาตั้งคำถามมาว่าชี้นำจะไม่มีไอ้โน่นจะไม่แตะไอ้นี่อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
โดยแนบคำถามที่ประชาชนเข้าชื่อมาเสนอและตัวเลขประชาชนสองแสนกว่า อ้างถึงแถลงการพรรคเพื่อไทย ที่เคยประกาศตอนเป็นแกนนำจัดรัฐบาลตอนที่ยังทาบทามไม่ครบเนี่ยน้องไว้ตอนนั้นประกาศชัดเลยใช่ไหม
ว่าจะเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการจัดให้มีการทำประชามติเพื่อทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยตั้งแต่การประชุมครม.นัดแรก
อืม
กลุ่มประชาชนเห็นว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นเห็นถึงความตั้งใจของพรรคการเมืองแต่ยังมีความกังวลว่าในการทำประชามติเนี่ยอาจจะมีการออกแบบคำถามแบบที่มีเงื่อนไขค่ะ
ข้อที่หนึ่งละข้อที่สอง
ค่ะ ให้บุคคลที่จะยกร่างมาจากประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วม
คือสสร ที่มาสสรจะเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าประชาชนจะไม่มีส่วนร่วม
แล้วก็จะไม่ได้สะท้อนเจตจำนงของประชาชนและไม่ได้นำไปสู่กระบวนการเขียนรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริง
เพราะฉะนั้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวแล้วหมอชลน่านมารับส่วนใหญ่หมอชลน่านบอกก็ใกล้เคียงกับที่พรรคเพื่อไทยคิด
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือ มันต้องไปเจอกับพรรคร่วมมันต้องไป
อืม
เนี่ยระหว่างนี้พี่ก็เชื่อว่าเขากำลังมีคณะทำงานร่างนโยบายอยู่นะ
ค่ะ
เชื่อว่าอย่างนั้นถูกไหม
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยสำคัญมากด่านแรกเลยนอกจากเรื่องค่าค่าไฟค่าไฟฟ้าค่าไฟค่าน้ำมันฟังเสียงดู
ศักดิ์ศิรินินนะครับ ซึ่งท่านได้เคยทำผลงานเรื่องนี้ไว้ใน ที่ประชุมร่วมนะครับของรัฐสภา ท่านอาจารย์เป็นผู้เสนอ มาตราเก้าให้มีโอกาสได้เสนอประชามตินะครับผ่านกระบวนการทางสภาได้แต่พวกเราใช้เงื่อนไขนั้นมาเพื่อเสนอข้อคำถาม ข้อคำถาม ที่จะให้ครม.นะครับมีคำถามในการทำประชามติครั้งแรกก่อนที่เราจะทำการแก้ไข รัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับหนึ่งประชามติ ถ้าผ่านได้เราก็ไป ใช้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก นะครับแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อคำถามที่พวกเราเสนอมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับทางคณะรัฐมนตรีมากนะครับถ้ามีข้อคำถามชัดเจนอย่างนี้มันก็ทำให้คณะรัฐมนตรีทำงานได้สะดวกขึ้น ส่วนจะเป็นไปตามที่พวกเราเสนอทั้งหมดหรือไม่ก็เข้าสู่กระบวนการการพิจารณา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองติดตามดู เพราะอาจารย์ชูศักดิ์นี่ฝ่ายกฎหมายใช่ไหม
ค่ะ
เราจะไม่ถามเรื่องรัฐมนตรีหรอกแต่ว่ามันต้องมีโมเดลอยู่ในความคิดแล้ว
อืม
เพราะจะเข้าครม.นัดแรกมันต้องเตรียมแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อีกสามวันมาเตรียมไม่ใช่ใช่ไหม เออ อันนี้เป็นวาระหนึ่งเพราะมีคนหวาดเสียวเพราะหมอชลน่าน พูดในสภาจำได้ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ตอนที่พูดในสภาวันที่โหวตคุณเศรษฐา ที่บอกเรื่องรัฐธรรมนูญน่ะ
ก็คือเป็นแนวคิดในการหาเสียง
รณรงค์หาเสียงเอาไว้
ค่ะ
ถึงเวลาต้องมาว่ากันอันนี้คนก็สนใจหรือว่าไม่ อันนี้แล้วแต่ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องการเมืองหรือจะสนใจเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง แต่แน่ๆ หมอชลน่านลาออกกี่โมงเขียนก็เต็มไปหมดเลยเนี่ย เขาก็บอกแล้วไง ท่านหมอชลน่านบอก เมื่อตั้งรัฐบาลเสร็จ ถูกไหมน้องไบร์ท
เอาให้เรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยก็จะลาออกจากหัวหน้าพรรคไม่เป็นปัญหาเนี่ย
ค่ะ
เพราะโผ
เดี๋ยวท่านจะไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะ
อ่ะเนี่ยไม่ต้องถามแล้ว ลาออกกี่โมง ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหม ที่พูดจากันนะ
ค่ะ